สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะกับคลิปใหม่ วันนี้มีคลิปดอกไม้นะคะมาฝากสำหรับแต่งหูจับตะกร้านะคะ ตัวนี้จะใช้อยู่สองสีนะคะ มีสีขาวแล้วก็สีชมพู จะใช้อยู่ห้าเส้น หรือว่าใครจะเล่นสีเดียวเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะสลับกันทั้งห้าสี หรือว่าห้าเส้นก็ได้ ตัวนี้ความยาวจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ หรือว่าหนึ่ง หนึ่งเมตรนั่นเอง ตัวนี้พอเราได้เชือกตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ห้าเส้น ตัวนี้ก็จับมาหนึ่งเส้นนะคะ แบ่งครึ่ง ใช้เข็มหมุดปักไว้ก่อน จากนั้นใช้เชือกเส้นที่หนึ่งนะคะ ขึ้นมาพันตัวหนอนไว้ พันตัวหนอนตามคลิปเลยนะคะ ตัวนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กับทางช่องของเรานะคะ ByVeerawan Channel เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เวลาลงคลิปให้ ตัวนี้จะเริ่มที่เชือกสีขาวก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเชือกเบอร์สี่ เส้นมันจะใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็น จะทำเป็นดอกเล็ก อ่า ส่วนใครที่ต้องการจะทำเป็นดอกใหญ่นะคะ ก็จะใช้ประมาณเจ็ดเส้นนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นดอกเล็กนะคะ มันจะซ้อนกัน ดอกเล็กก็จะใช้ประมาณห้าเส้นนะคะ ตัวนี้สีชมพูก็แบ่งครึ่งนะคะ จากนั้นเราจะพับสีขาวเส้นแรกลงมา แล้วใช้สีชมพูที่เราเสริมเข้าไปเมื่อกี้ พันตัวหนอน พันตัวหนอนเข้าไปนะคะ พันเส้นละสองครั้งนะคะ ตัวนี้เมื่อเราพันตัวหนอนสีชมพูแล้ว นำเส้นที่สองมาเลยค่ะ พันตัวหนอนเข้าไป จากนั้นเราพับสีชมพูนะคะ ลงมา และใช้สีขาวพันตัวหนอน พันเส้นละสองครั้งเหมือนกัน ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เมื่อพันสีขาวได้แล้ว เราจะใช้สีขาวเส้นหลักเมื่อกี้นะคะ ขึ้นมาพันอีกทีหนึ่ง อ่า ตัวนี้เดี๋ยวทำฝั่งซ้ายให้ดูนะคะ สีขาวที่เสริมเข้ามาพันตัวหนอนไปค่ะ พันกับ พันกับเส้นสีขาวเส้นหลักเมื่อกี้นะคะ จากนั้นพับสีชมพูลงมา พับสีชมพูลงมา และใช้สีขาวนะคะ พันตัวหนอน สองครั้งเหมือนกัน ตัวนี้ใช้เข็มหมุดปักไว้นะคะ มันจะได้ไม่ ไม่ขยับนะคะ จากนั้นเราจะใช้สีขาวเส้นหลักนะคะ อ้อมลงมาแล้วก็มาพันสีชมพู ก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ เส้นต่อไปเลย ขึ้นมาพันต่อเลยค่ะ ขึ้นมาพันตัวหนอนต่อเลย ตัวนี้หนึ่งร้อยเซนเราก็พับครึ่งนะคะ ก็จะได้ประมาณห้าสิบเซน อ่า ตัวนี้เราเสริมเข้าไปแล้ว จากนั้นเราก็จะใช้เส้นสีขาวบนสุดนะคะ พับลงมา และใช้สองเส้นที่เหลือพันตัวหนอน ใครจะเล่นทั้งห้าสีเลยก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะทำเป็นสีล้วนก็ได้ อ่า ตัวนี้เป็น ไอ ดี นะคะ ไอ ดี ไลน์ สำหรับท่านไหนที่อยากเรียนนะคะ อยากเรียนออนไลน์นะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้ ตัวนี้ค่าเรียนก็ไม่ ไม่แพงค่ะ คอร์สละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ เรียนทุกขั้นตอนเลย ตั้งแต่พันโครงนะคะ วัดเชือกพันโครง จนถึงลงน้ำยาเคลือบนะคะ ยังไงถ้าสนใจยังไงก็แอดไลน์มาก่อนได้ค่ะ ตัวนี้เราทำฝั่งซ้ายต่อนะคะ พับสีขาวเส้นบนลงมา และใช้สีขาวเส้นที่เหลือนะคะ ในการพันตัวหนอน ตอนนี้สีชมพูจะเป็นเส้นด้านในสุดนะคะ หรือว่าเส้นแกนของเราเมื่อกี้ เราก็จะดึงขึ้นมาพันตัวหนอนต่อเลยนะคะ สีชมพูมาพันตัวหนอน ได้แล้วนะคะ อ้าว เชือกต่อไปนะคะ เชือกมาอีกเส้นหนึ่ง ขึ้นมาเสริม ตอนนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยสีขาว อ่า ตัวนี้พันเสร็จแล้ว พับเส้นบนลงมาค่ะ และใช้เส้นที่เหลือพันตัวหนอน หนึ่ง สอง สาม ไล่ลงมาเลยนะคะ พอพันเสร็จปุ๊บ เราก็จะใช้สีขาวด้านในนะคะ ที่เป็นแกนเมื่อกี้ ขึ้นมาพันต่ออีกรอบนึง แต่ละกลีบก็จะทำแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกัน ถ้าใครอยากได้ดอกเล็กก็ลดเชือกลงนะคะ ตัวนี้ที่เราเสริมเข้าไปเมื่อกี้ก็ต้องพันของฝั่งซ้ายด้วยนะคะ พับเส้นบนลงมา ตัวนี้ไม่ยากนะคะ จะทำเหมือนกันทุกกลีบเลย ตัวนี้ดอกเล็กเราจะทำอยู่ประมาณห้ากลีบนะคะ หรือว่าห้าแฉก ถ้าหากว่าเราทำหกหรือว่าเจ็ดนะคะ เจ็ดกลีบ อดอกไม้มันจะแบนๆนะคะ แต่ถ้าทำห้ากลีบเนี่ยมันจะนูนๆขึ้นมาหน่อย เวลาเราไปแต่งขอบตะกร้ามันจะสวยขึ้นนะคะ ตัวนี้เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ มันจะมีอยู่สี่แถว นับขึ้นไปจะมีสี่แถวนะคะ ตัวนี้เชือกทั้งหมดห้าเส้น อ่า ตัวนี้กลีบแรกเสร็จแล้ว เดี๋ยวขึ้นกลีบที่สองให้ดูนะคะ พับเส้นนี้ขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นก็พันตัวหนอนเรียงเส้น ขาว ชมพู ชมพู ขาวนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้กับคลิปของเราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาลงให้นะคะ สำหรับท่านไหนที่ไม่เข้าใจตรงจุดไหน ก็ให้ทักไลน์มาได้เลยนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้ค่ะ เดี๋ยวว่างๆแล้วจะเข้ามาตอบให้นะคะ อ่า ตัวนี้แถวแรกของกลีบที่สอง แถวแรกของกลีบที่สอง ต่อไปแถวที่สองค่ะ พับขึ้นมาเลย พับเส้นบนสุดนะคะ ขึ้นมา ก็จะใช้สีชมพูนะคะ เรียงเส้นด้วยนะคะ ตรงไหนที่มันโยกเราก็ใช้เข็มหมุดกัดไว้ ปักไว้นะคะ สีชมพูสองเส้นนะคะ จากนั้นก็จะเป็นสีขาว พันตัวหนอนเส้นละสองครั้งเหมือนกัน จากนั้นเส้นที่หนึ่งเมื่อกี้พับลงมา ตัวนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ใครสนใจที่จะเรียนออนไลน์ก็ ทักมาได้เลยนะคะ สีชมพูเส้นนี้เราจะทิ้งไว้นะคะ เราจะจับเส้นที่สองขึ้นมาเลย ขึ้นมาพันตัวหนอนนะคะ พันได้สองเส้นเนาะ สีขาวมีสองเส้น จากนั้นเราจะใช้เส้นที่สองที่เราทิ้งไว้เมื่อกี้ พับลงมาค่ะ อ้อมลงมา จากนั้นก็นำมาพันตัวหนอนต่อ สีชมพูเส้นนี้เราก็จะทิ้งไว้แบบนี้ เราจะทิ้งสีขาวเส้นนี้ไว้อีก เอาเส้นถัดไปขึ้นมาเลยค่ะ พันตัวหนอนขึ้นไป และดึงเส้นสีชมพูลงมาพันด้วย เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว อ่า ต่อไป เราจะพับสีขาวนะคะ เส้นบนสุด ลงมา จากนั้น สีชมพูพันต่อเลยค่ะ ก็จะทำเหมือนเมื่อกี้ละ สีชมพู สีขาว จากนั้นพับสีชมพูลงมาอีกทีนึงค่ะ สีขาวพันตัวหนอน สีขาวเส้นแรกเมื่อกี้ขึ้นมาพัน สีขาวที่เราทิ้งไว้ ขึ้นมาพันต่อเลยค่ะ สีขาวเส้นนี้นะคะ ที่เราทิ้งไว้เมื่อกี้ ขึ้นมาพันต่อเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะพับสีขาวนะคะ เส้นบนสุดลงมาอีกรอบนึง เราใช้สีขาวสองเส้นนี้นะคะ เป็นตัวพัน อ่า แล้วดึงเส้นสีชมพูขึ้นมาพันต่อ สีชมพูที่เราทิ้งไว้ค่ะ พันอีกรอบหนึ่ง อ่า จากนั้นก็จะพับสีขาวเส้นบนสุดลงมานะคะ และใช้เส้นที่เหลือพันตัวหนอน อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจเรียนออนไลน์นะคะ แอดไลน์มาคุยกันก่อนได้เลยนะคะ สีชมพูสองเส้นนะคะ พันตัวหนอนต่อเลย จากนั้นเราก็จะใช้เส้นแรกที่เราทิ้งไว้เมื่อกี้นะคะ อ่า ตัวนี้ขึ้นมาพันต่อ อ่า ตัวนี้คือได้สองกลีบแล้วนะคะ ตัวนี้ได้สองกลีบแล้ว ตัวนี้เราจะทำอยู่ห้ากลีบนะคะ ตัวนี้จะทำอยู่ห้ากลีบ จะเป็นดอกไม้ดอกเล็ก เราจะเปลี่ยนมาทำฝั่งขวาต่อนะคะ ทำให้ครบห้ากลีบ อ่า ตัวนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ ห้ากลีบ ตัวนี้สีแดง แดงขาวเป็นดอกใหญ่นะคะ ตัวนี้จะมีหกกลีบ ส่วนสีชมพูจะมีห้า ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กนะคะ ไซส์เล็กมันจะใช้อยู่ห้าเส้น ดอกใหญ่จะใช้อยู่เจ็ดเส้นนะคะ อ่า ใช้สำหรับไว้ซ้อนกันแบบนี้นะคะ หรือใครที่จะแต่งดอกเดียวเลยก็ได้นะคะ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้เราจะแกะ อ่า แกะเชือกเส้นสุดท้ายนะคะ ที่เราพันตัวหนอนไปเมื่อกี้ แกะออกหนึ่งเส้น แล้วเราจะใช้เส้นแกนนะคะ ขึ้นมาพันตัวหนอนแทน จะสังเกตว่าแต่ละฝั่งมันจะมีเส้นแกนหรือว่าเส้นแรกของมันนะคะ ตอนนี้เราจะเอามาพันตัวหนอน หรือใครจะนำมาต่อมาเย็บมายังไงก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกเลย แต่สำหรับคลิปนี้ที่สอนก็คือพันตัวหนอนนะคะ พอพันตัวหนอนเสร็จแล้ว ก็จะใช้กรรไกรตัดปลายเชือกที่เหลือนะคะ เราอาจจะใช้ เศษของเชือกนะคะ ฉีกให้มันเป็น เล็กชิ้นเล็กลง จากนั้นเราก็ นำมามัดกันก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นช่องของเรานะคะ ByVeerawan Channel นะคะ ให้กดติดตามไว้เลยนะ ในช่องของเราจะมีหลายๆคลิปนะคะ ยังไงก็กดติดตามและเข้าไปดูได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบให้ ตัวนี้ขั้นตอนจบก็แล้วแต่สะดวกนะคะ ใครจะ พันตัวหนอนหรือจะมัดเงื่อนตายไปเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้เราก็จะต้องตัดปลายเชือกก่อน แล้วก็ใช้ไฟแช็กลนลนตรงปลายนะคะ หรือใครจะใช้วิธี ลนปลายเชือกแล้ว แล้วนำมาชิดกันก็ได้นะคะ มันจะออกมาลักษณะนี้ ใครจะใช้ไฟแช็ก ลนปลายแล้วจับมาติดกันแบบนี้ก็ได้ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับดอกไม้ดอกเล็กนะคะ เอาไว้แต่ง หูตะกร้า มันก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่หกดอกหรือว่าเจ็ดดอกเนี่ย เจ็ดกลีบเนี่ย ดอกไม้มันจะแบนนะคะ ตัวนี้มันก็จะนูนๆขึ้นมาหน่อยนึง ก็สุดท้ายนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยละกันนะคะ กดถูกใจ กดติดตามนะคะ กดแชร์ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะกับคลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ